ให้พี่ๆเพื่อนๆในนี้ครับได้เรียนรู้กันทีละขั้นตอนนะครับนะแล้วก็สามารถใครมีมือถือสามารถทำตามได้เลยใครมีมือถือเครื่องหรือมีหน้าจอเครื่องสามารถทำตามได้เลยแล้วส่วนพี่ในนี้บางท่านนี่ครับมีเรียนลงคอร์ส ซี อี โอ นะครับเดี๋ยวบ่ายสองนะครับก็สามารถออกจากห้องนี้ได้แล้วไปเรียนคอร์ส ซี อี โอ กับโค้ชก้องต่อนะเพราะผมบอกเลยว่าคอร์ส ซี อี โอ มันสำคัญของพวกพี่มากกว่าใครเรียนคอร์ส ซี อี โอ ให้ไปเรียนคอร์ส ซี อี โอ นะครับ อย่างพี่ต้นกับพี่วิรัตเนี่ยลงทะเบียนคอร์ส ซี อี โอ นะครับเดี๋ยวไง ถึงบ่ายสองถึงเวลาโค้ชก้องเปิดห้องแล้วไปเรียนตรงนั้นนะครับนะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเรียนส่วนตัวผมหรือดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ปึ๊บ อ่าเว็บที่ผมจะสาธิตให้ทุกท่านได้ดูนะครับในการเข้าไปแต่ละขั้นตอนนะครับ ผมขออนุญาตใช้เว็บของพี่ทิพย์นะครับอ่าชื่อ ทิพไทยเฮิร์บ ดอท คอม ทิพไทยเฮิร์บ ดอท คอม นี่คือเป็นของพี่เขานะครับ อ่าขั้นตอนที่สองครับคืออะไรครับ บอกว่าอะไร รู้จักวิธีเข้าระบบหลังบ้านตัวเองครับวิธีเข้าหลังบ้านของทุกท่านครับเหมือนกันหมดครับคือ slash แล้วก็สองสี่ตัวครับ slash แล้วก็สองสี่ตัวนะครับนี่คือการเข้าระบบหลังบ้านของทุกท่านนะครับ ปึ๊บ มันก็จะมาหน้าแอดมิน login อย่างนี้เลย ถ้าใครพิมพ์ผิดครับมันจะไม่มาหน้านี้นะแล้วถ้าไม่เกิดมาหน้านี้บอกว่าคุณเนี่ย อาจจะพิมพ์ชื่อตัวเองไม่ถูกก็ได้นะครับ <laughs> ชื่อพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ตัวเองไม่ถูกก็ได้นะครับ ต้องพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ตัวเองครับให้ถูกแล้วตามด้วย slash สองสี่ตัวครับจะมาตรงนี้ password ที่ผม ใส่ให้ทุกคนครั้งแรกครับในการที่เข้ามามีเว็บไซต์ครับ password เหมือนกันหมดครับก็คือหนึ่งสองสามสี่เก้าเก้า อ่าฟังอีกครั้งนะครับเลขที่ออก หนึ่งสองสามสี่เก้าเก้า ย้ำอีกครั้งครับหนึ่งสองสามสี่เก้าเก้าตืดๆ <laughs> นะครับนี่คือ password เข้าระบบหลังบ้านของท่านนะครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ท่านชำนาญเรียบร้อยแล้วเว็บสวยงามเรียบร้อยแล้วครับท่านสามารถเปลี่ยน password ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องใช้ password นี้ตลอดนะครับแต่ทำไมผมตั้ง password นี้ให้เพราะว่า ตอนนี้ท่านเรียนรู้เบื้องต้นถ้าตอนไหนท่านที่ อ่าเข้าไปเปลี่ยนแปลงแล้วอยากให้ผมไปช่วยไปดูดูเว็บไซต์นะครับผมก็จะสามารถเข้ารหัสนี้เข้าไปดูของท่านได้ครับแต่ถ้าสมมติท่านไปเปลี่ยนเลยแล้วดันท่านยังจำรหัสเองไม่ได้อีกต่างหากเนี่ยผมช่วยไม่ได้นะทำได้อย่างเดียวคือล้างรหัสใหม่เลยนะครับ <laughs> ทำได้อย่างเดียวคือล้างรหัสใหม่ นะครับดังนั้นถ้าตอนแรกท่านยังไม่ชำนาญหรืออยากให้ผมเข้าไปช่วยเหลือในเว็บไซต์คุณอยู่คุณก็ใส่เว็บไซต์นี้เออป่ะ password password นี้นะครับ password นี้หนึ่งสองสามสี่เก้าเก้านะครับพอเรา ใส่ปุ๊บกด login เข้าไปครับ ก็จะไปเข้าไปหน้าระบบหลังบ้านนี่คือระบบหลังบ้านของเรานะครับจะมีแผนภูมิทั้งหมดสามแบบนะครับนะ แผนภูมิตัวแรกนะครับคือแผนภูมิวันหมดอายุ ของเว็บไซต์ตัวเองครับ อย่างนี้ครับของพี่ที่ครับ เว็บไซต์เหลือเวลาการใช้งานสองร้อยยี่สิบแปดวันครับสองร้อยยี่สิบแปดวัน ที่ผมย้ำนับย้ำหนาครับทำไมผมถึงในเข้าระบบของ i am System ผมถึงพูดถึงเรื่องเวลานะครับ เพราะผมถือว่า จุดสูงสุดของชีวิตของเรานะครับ นั่นคือเวลาครับ เวลาของเราไม่เท่ากันหรอกครับ เวลาของเราไม่เท่ากันครับผม คนเราอาจจะว่าโอ้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันครับ แต่คุณจะรู้ได้ไงครับว่า ในอนาคตต่อไปครับ คุณยังสามารถมีเวลาตรงนั้นต่อในการใช้ชีวิตของคุณต่อ เช่นเดียวกันครับ ชีวิตมนุษย์มีมีอายุจำกัดครับ เว็บไซต์ของคุณเช่นเดียวกัน คุณอุตส่าห์ลงเงินนะครับ เพื่อมาพัฒนาตัวเองแล้ว ลงเงินเพื่อมาซื้อเว็บไซต์ตัวเองแล้ว นะถ้าคุณซื้อเว็บไซต์แล้วคุณไม่เอาไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองครับนะหรือเข้ามาดูแลเลยครับ ถือว่าคุณเสียหายนะไม่ใช่ผมเสียหายครับ คุณเสียหายนะเออเนี่ยผมเป็นห่วงในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใช้งานของคุณดังนั้น อันดับหน้าแรกมาเลยครับมันจะสามันจะมาแสดงเลยครับว่าเวลาการใช้งานของเว็บไซต์คุณ มากน้อยแค่ไหน แล้ว ผมบอกแล้วครับว่า แพลตฟอร์มนะในเรื่องเว็บไซต์ครับ มันเป็น Digital Asset ครับ ยิ่งใช้เยอะยิ่งแชร์บ่อยครับ เว็บไซต์คุณจะมีมูลค่าเพิ่มครับ เป็นรายนาทีเลยนะ อย่างที่ผมพูดว่าเป็นรายเดือนเป็นรายอาทิตย์แต่คือเว็บไซต์เขาจะมีกับการจับเอา เอ ไอ มาจับครับว่าเว็บไซต์นั้นมีคนเข้าถึงเยอะมากแค่ไหนครับ แล้วเขาก็จะจะประมูลเลยนะประมูลเลยว่าเว็บไซต์นี้ราคาเท่านี้ ซึ่งน้องตุ๊กนภาครับไปเห็นมาเรียบร้อยแล้ว ว่ามีการซื้อขายเว็บไซต์กันจริงๆนะมีการซื้อขายเว็บไซต์กันจริง แล้วถ้าคุณเนี่ยสามารถทำเว็บไซต์ของตัวเองอะครับ มีค่ามามีค่ามีคนเข้าใช้งานเยอะครับ ผมบอกเลยครับ คนที่อยากได้ชื่อเว็บไซต์คุณครับ เท่าไหร่เขาก็ยอมเสียเงิน ผมบอกเลย และเป็นทรัพยากรที่ยิ่งใช้ยิ่งมีราคา ยิ่งเพิ่มมูลค่าครับ มันไม่เหมือนสินค้าที่จับต้องได้ครับ สินค้าที่จับต้องได้ ยิ่งใช้ยิ่งหมด นะ แต่เว็บไซต์ครับ ยิ่งใช้ครับ ยิ่งมีราคาสูงขึ้น นี่แหละครับ คือความสำคัญ ส่วนแผนภูมิที่สองครับเป็นแผนภูมิแท่งครับ บ่งบอกว่าคนที่เข้าเว็บไซต์คุณครับทำอะไรกับเว็บไซต์คุณมั่งนะครับอ่าเข้ามาดู อ่า ข้อความคุณเข้ามาช้อปปิ้งในข้อความคุณนะครับอ่าเข้ามาเลื่อน scroll ในข้อความคุณนะครับนี่มันก็จะมีบอกหมดเลย แล้วถ้าต้องการติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าก็กดตัว แอด เอ็น ตรงนี้ครับ ก็จะเข้าไปที่ ไลน์ Support ครับ Support ที่ Facebook นี่คือหน้าแรกนะครับ ต่อไป หัวข้อต่อไปครับ บอกว่าอะไรครับ รู้จักวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ รู้จักวิธีการเปลี่ยนภาษาตรงนี้เลยครับ ตัวลูกโลกครับ ตัวสีขาวนี่ครับอ่าถ้าใครดูเป็นมือถือครับ จะเห็นแบบสั้นๆอย่างนี้นะ นี่ครับ เห็นอย่างนี้ครับ ตัวรูปโลกตัวนี้ครับนะตัวรูปโลกนี้ นี่ครับคือตัวเปลี่ยนภาษาครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาอื่นนะครับหลงไปกดเป็นภาษาเวียดนามอย่างเงี้ยไปภาษาเขมรอย่างนี้นะครับ นี่ครับคุณกดเข้ามารูปโลกนี้เลยครับมันจะมีตัวแปลภาษาครับทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบภาษาทั่วโลกนะครับ อ่าคุณก็ใส่เลยครับอยากอ่านเป็นภาษาอะไรใส่เต็มที่เลยครับอ่าใครอ่านเป็นภาษาจีนได้ใส่ภาษาจีนเลยครับอ่าใครอ่านภาษาไทยก็คือภาษาไทยกดมาปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูกัน เดี๋ยว อ่าผมเอาเกาหลีนะนี่ขายคนเกาหลีเป็นไง เว็บไซต์เราเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีแล้วคราวนี้คุณสามารถขายเว็บไซต์ให้คนเกาหลีได้ไหม เออนี่ครับ เป็นภาษาเกาหลีเรียบร้อยแล้ว นะกลับมาภาษาเมนูภาษาไทยเหมือนเดิมนะ นี่คือตัวเมนูแรกที่คุณต้องรู้จักครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปครับ รู้จักเมนูเข้าคู่มือครับเมนูคู่มือครับนี่ครับ ทุกคนครับจะเห็นอย่างนี้เลยคู่มือนะครับถ้าใครที่ดูจากมือถือมันจะเป็นสามขีดอย่างนี้นะ แล้วกดสามขีดตรงนี้ลงมาครับจะมี list รายการเมนูขึ้นมาครับอ่าแต่ถ้าใครทำจาก พี ซี จำกัดโน้ตบุ๊กนะครับก็จะเห็นเป็นเมนูยาวอย่างนี้เลย นี่นี่เมนูคู่มือครับ จำผมไม่ได้ที่บอกนะครับจำไม่ได้จำจำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาดูคู่มือย้อนหลังได้กดเข้าไปคู่มือครับปั๊บ นะ นี่ ส่วนแรกจะเป็นแบบภาพนิ่งเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ถ้า พี ดี เอฟ ไม่เข้าใจครับอยากดูเป็นคลิปวิดีโอมาดูส่วนล่างครับจะเป็นแบบสาธิตแบบคลิปวิดีโอผมจะกดให้ดูนะครับ อย่างเช่นคุณอยากใส่ข้อความเทคนะครับใส่ยังไงก็กดเข้าไปดูครับปั๊บ นะมันก็เป็น พี ดี เอฟ ให้ดูเลยให้คุณกดถัดใต้นะครับเห็นไหมให้คุณกดเขาจะบอกให้กดบวกนะ หลังจากนั้นจะมี pop-up ขึ้นมาไปคำว่า text เห็นไหมไปคำว่า text เลือกเอาว่าจะเอาหนึ่ง text สอง text สาม text สี่ text แบบให้มันซ้อนกันอย่างนี้ไหม อ่าอยากเลือกอะไรก็ติ๊กเลยครับหลังจากติ๊กเสร็จให้กดถูกเห็นไหมขั้นตอนที่สี่ติ๊กถูกนะครับ ไปไหนต่อมาดูซินี่มันก็จะปรากฏบล็อกเทคขึ้นมาครับเป็นภาษาอังกฤษนี้แหละเราก็ทำการไงครับลบบล็อกภาษาอังกฤษออกอ่าลบคำภาษาอังกฤษบอกครับแล้วใส่เป็นภาษาไทยระหว่างที่มีบล็อกเทคขึ้นมาครับจะมี pop-up อย่างนี้ครับขึ้นมาครับนะ pop-up อย่างนี้ขึ้นมาเลย ถ้าใครทำมือถือครับ pop-up มันอาจจะเด้งไปสูงบ้างล่างบ้างนะครับไม่ต้องตกใจนะคุณลองคลิกเข้าไปตรงตัวรูปใหม่ครั้งหนึ่งใน content นั้นๆนะครับผมเดี๋ยว pop-up มันตามขึ้นมาครับ นะลองเล่นดูนะครับแต่ละ pop ใน pop-up นี้จะมีสัญลักษณ์ต่างๆครับ ลองกดเล่นดูในแต่ละสัญลักษณ์ครับว่าแต่ละสัญลักษณ์นี่เป็นยังไง แต่ละสัญลักษณ์ทำอะไรได้มั่งนะครับนะทำอะไรได้มั่งให้เล่นดูเลยครับไม่ต้องกลัวพังที่ผมบอกนะครับ ถ้ามันพังผมสามารถ reset กลับมาเหมือนเดิมได้ครับถ้าไม่เชื่อถามพี่ประพันธ์ได้เลยนะครับพี่ประพันธ์ให้ผม reset ถึงสามครั้งนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าผมจะว่าหรือว่าจะรบกวนผมนะบอกเลยว่าเอ้ยโค้ชนนท์ครับช่วย reset ใหม่ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมทำใหม่นะครับผมยินดีช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งนะ ไปดูเว็บของพี่ประพันธ์ได้เลยครับสวยงามมากๆเลยต่อยอดจากเว็บการขายนายหน้าครับทำได้ดีมากๆเลยชื่นชมมากๆครับ นี่ พี่ก็ดูครับไม่จะทำไงนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอยากเพิ่มเติมรูปภาพเข้าไปทำไงกดเข้าไปปั๊บนะครับ ก็จะมีสอนครับว่าวิธีการเพิ่มเติมรูปภาพนะครับนี่กดบวกเหมือนเดิมนะครับกดบวกเหมือนเดิม หลังจากนั้นครับ ก็จะ พูดนะครับ นี่มันก็จะมี pop-up นี้ขึ้นมาครับให้เลือกครับว่าคุณจะเอารูปภาพแบบเดียวๆไหมหรือแบบแบ่งเป็นสองแบ่งเป็นสามแบ่งเป็นสี่นะครับคุณสามารถเลือกเลยหลังจากติ๊กเลือกปุ๊บก็กดขั้นตอนที่สี่ครับคือติ๊กถูกหลังจากติ๊กถูกปุ๊บนะครับ คุณก็จะมีกรอบรูปภาพมาอย่างนี้ครับให้คุณคลิกที่ไปกรอบเลยนะครับก็สามารถแก้ไขรูปภาพได้แล้ว แก้ไขรูปภาพได้แล้วเห็นไหม ก็จะมีการให้เลือกไฟล์นะครับ ขอบคืออะไรสเปซคืออะไรนะครับเขาจะบอกอธิบายให้หมดเลยนะลองเล่นดูลองเล่นดูตรงนี้ครับนี่ใช่ไหม พอกดมอปุ๊บก็จะมีส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกให้เราสามารถเล่นได้ลูกเล่นได้มากขึ้นอีกนะครับตรงส่วนตรงนี้ นะค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องกลัวว่าผิดก็ถูกครับลองเล่นดู นี่ครับวิธีการเพิ่มเอาดูเป็น พี ดี เอฟ แล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจอยากดูเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่มาดูตรงส่วนล่างครับ อยากเพิ่มวิดีโอป้าบกดดูครับ ก็เป็นคลิป YouTube ในการสอนวิธีการทำเอารูปวิดีโอขึ้นไปบนหน้าเว็บไซต์เราครับ ผมบอกก่อนครับที่ท่านเห็นครับมันเป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะแรกๆเลยนะครับเวอร์ชันแรกๆเลยดังนั้นบางตัวบางกลุ่มครับอาจจะไม่เหมือนเราปัจจุบันนะแต่โครงสร้างส่วนใหญ่ครับคล้ายกันกับเราเลย นะ ดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าส่วนมากไอ้โครงสร้างหลักนี่เป็นเหมือนกับเราที่เราอยู่ปัจจุบันครับมีแค่ตอนนี้มันมี option เพิ่มขึ้นมาให้คุณสามารถเล่นงานเล่นเล่นลูกเล่นได้เยอะมากขึ้นนะ มันก็จะบอกวิธีการเพิ่มนะครับ ไม่ทันก็ stop ไว้ครับแล้วทำตามขั้นตอนนะ stop ไว้อ่าท่าน ขั้นตอนต่อไปถ้าท่านก็ ทำต่อไปต่อนะครับ อันไหนไม่ทันคุณก็ stop ไว้ครับป๊าบนี่ นะ ง่ายๆครับง่ายๆมีให้คุณดูเรียบร้อยแล้ว นี่คือส่วนของคู่มือนะครับส่วนของคู่มือ ไปตรงนี้ครับคู่มือ ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปครับผมจะให้คุณตั้งค่าข้อมูลผู้ติดต่อครับ ถ้าคุณตั้งค่าข้อมูลผู้ติดต่อเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยเว็บหน้าแรกครับเวลาเขาคลิก call to action ไหนครับมันก็จะมาหาคุณเลยเพราะผม โค้ชกล้องครับเขาใส่ source code ไว้เรียบร้อยแล้วมันจะลิงก์มาจากข้อมูลผู้ติดต่อนี่แหละครับนะ คุณก็ไปรูปคนนี้ครับ ถ้าในมือถือนะ มันจะเห็นแบบสั้นๆอย่างนี้ครับ ไปตรงสามขีดตรงนี้ครับ แล้วไปเลื่อนไปหาหน้ารูปคนครับ นี่หน้ารูปคนครับ พอกดคลิกก็เลื่อนลงไปอีกครับ นี่จะมีคำว่าการตั้งค่าผู้ติดต่อครับ การตั้งค่าผู้ติดต่อ ครับผม ผมจะกดให้ดูครับป๊าบ นี่ครับ ชื่อของคุณครับกับที่อยู่เบอร์โทรส่วนใหญ่ครับ มันจะลิงก์มาจากตั้งแต่คุณจดโดเมนเข้ามาแล้ว จะมีช่องว่างๆไว้สองสามช่อง ให้คุณใส่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ คุณสามารถมาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะ ไม่ได้ fix นะครับ เช่นคุณเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วครับ คุณก็มาลบเบอร์ตรงนี้ออก แล้วใส่เบอร์ใหม่เข้ามา ถ้าคุณมีอีเมลใหม่ หรือว่ามีคนที่มาดูแลเขาเรียกแอดมินของ ของธุรกิจคุณนะครับ มีคนมาดูแล คุณก็สามารถใส่อีเมลของแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับ ชื่อตรวจดูครับว่าชื่อและนามสกุลเป็นชื่อของคุณจริงไหมเออคุณไปเข้าของอื่นหรือเปล่า หรือว่ามีคนไปแอบเข้าเว็บไซต์ของคุณ แล้วไปจดชื่อเป็นของเขา เนี่ยดูตรงนี้ครับ ต่อไปครับเบอร์โทรครับเนี่ยจะมีเบอร์โทรที่จะปรากฏขึ้น แต่เบอร์โทรเพิ่มเติมเนี่ย คุณสามารถเอาเบอร์อื่นมาใส่ก็ได้นะครับ เบอร์ เบอร์มือถือเบอร์ที่สองเบอร์ที่สามของคุณครับนะใส่ตรงนี้ได้ หรือถ้าไม่มีปั๊บคุณก็ก๊อปตัวแรกครับ มาใส่ไปตัวที่สองครับ ได้เลยครับ อย่าให้มีช่องว่างนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ นี่อย่างอีเมลติดต่อก็เช่นเดียวกันครับ จะดึงมาจากแต่คุณจดโดเมนมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็อีเมลผู้ดูแลดูแลเว็บไซต์นี่ครับ ก็คือแอดมินของคุณแหละ อ่าคุณถ้าคุณมีแอดมินคุณก็ใส่อีเมลของแอดมิน แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ก๊อป ตัวข้างบนครับ มาใส่ข้างล่าง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต่อไป ไลน์ ไอ ดี นี่ตัวนี้แหละที่สำคัญที่สำคัญตัวหนึ่งนะครับ บางคนนี่ไปเขียนชื่อตัวเองลงไปอย่างเงี้ยครับนะซึ่งผิดครับ เขาบอกให้ไปเอา ยู ไอ ดี ยู ไอ ดี ไปเอาที่ไหน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ วิธีการเอา ยู ไอ ดี ครับ ยู ไอ ดี ผมจะสาธิตให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะเอามาจากในมือถือให้คุณดูนะครับ นี่ปึ๊บนี่เข้ามาที่ ไลน์ นะครับ ผมจะเอาลิงก์ ไลน์ โปรไฟล์มาใส่นะครับ พอหลังจากเข้ามาที่ ไลน์ ปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็น คุณเห็นคำว่าหน้าหลักครับ หน้าหลักนะครับ ตรงนี้ เข้ามาที่ ไลน์ คุณเห็นคำว่าหน้าหลักครับ คุณกดเข้าไปตรงคำว่าหน้าหลักครับ ป๊าบนะครับ พอกดเข้ามาหน้าหลักปุ๊บ คุณจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ รูปคนบวกครับ การเพิ่มเพื่อนนี่ครับ เพิ่มเพื่อนนี่ครับ กดรูปตรงนี้ครับ สัญลักษณ์นี้ ครับ นี่แล้วคุณก็จะเห็นคำว่าบวกครับ คือเชิญครับ กดเชิญครับ ป๊าบ จะมี pop-up ขึ้นมาครับว่าคุณจะเชิญด้วย เอส เอส หรือเชิญด้วยอีเมล อีเมล หรือเชิญด้วยการแชร์ครับ คุณไปที่ เอส เอ็ม เอส ครับผม แล้วคุณก็ไปหา ช่องว่างๆนี้ครับ คลิกสักหนึ่งช่องครับ นี่ครับคลิก แล้วก็กดเชิญครับผมกดเชิญ ปึ๊บ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมาครับในบางมือถือนะจะมี pop-up ขึ้นมาเพื่อแจ้งคุณว่าคุณจะเชิญโดยใช้ Messenger หรือจะไป เอส เอ็ม เอส ข้อความมือถือครับคุณต้องไป เอส เอ็ม เอส ข้อความมือถือครับอย่าเชิญด้วย Messenger นะ นี่ กดปึ๊บนี่ครับ คุณจะเห็น ข้อความครับปรากฏขึ้นมาครับนี่ที่ผมแรงเงาไว้นี่ครับ ไฮไลท์ไว้นี่ครับนี่ครับนี่คือลิงก์ ไลน์โปรไฟล์ของคุณครับ ลิงก์ ไลน์โปรไฟล์ครับตรงนี้ครับ คุณก็ทำการตัดมาเลยครับเอาเฉพาะตรงนี้นะไอ้ข้อความข้างบนไม่ต้องเอาครับเอาเฉพาะลิงก์มาอย่างเดียวครับตัดครับผม แล้วคุณก็ย้อนกลับเลยยกเลิกเลยไม่ต้องไปแชร์ครับไม่งั้นคุณเสียเงินครับแต่ละบริการนี่สามบาทห้าบาทครับไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องไปส่งครับกดยกเลิก แล้วก็เข้ามาที่ หน้าเมนูหลักของเราเหมือนเดิมครับ ไปวางไว้ที่ ชื่อเราต่างหากก็ได้หรือไปวางที่ Keep Memo ครับ ตอนนี้ ไลน์ทุกท่านนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ไลน์เขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างครับข้อมูลบางอย่างคุณอยากเก็บเอาไว้นะครับ คุณอาจจะมีไลน์ที่สองก็ได้คุณอยากเก็บไว้คุณไปคำว่า Keep Memo ครับ คุณอาจจะ search ดูก็ได้ว่า Keep Memo คุณอยู่ไหนครับถ้าไม่มีให้คุณอัปเกรดนะให้คุณอัปเกรด เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับนี่พิมพ์ว่า Keep K W E P ครับมันจะมีขึ้นมาเลย Keep Memo ครับ เข้ามาเลย แล้วคุณก็ทำการวาง ลิงก์ของคุณอะลงไปซะคุณยังไม่ต้องเข้ามาเอาบ่อยๆครับ วางไว้ป๊าบนี่เห็นไหมผมวางแล้ว ผมวางแล้วแล้วผมก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ครับว่า ลิงก์นี้คือลิงก์ส่วนตัว ลิงก์ไลน์ส่วนตัวผมเขียนไว้ครับ นี่ไหม นี่ผมบอกเลยว่าลิงก์ตัวนี้คือลิงก์ไลน์โปรไฟล์ส่วนตัวนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องไป ส่ง เอส เอ็ม เอส บ่อยๆเอาบ่อยๆครับ คุณก็สามารถมาเอาลิงก์ตรงนี้ได้เลย นะ อ่ะผมจะทวนอีกรอบนึงนะครับวิธีการเอานะครับ เอาลิงก์ไลน์โปรไฟล์ส่วนตัวครับเอาที่ไหนครับนะ อีกครั้งนะครับอันดับแรกคุณไปที่ไลน์ครับไปที่ไลน์ นะ ไปที่หน้าหลักครับ จากนั้นไปรูปคนบวกครับสัญลักษณ์รูปคนบวกครับเออ แล้วไปสัญลักษณ์เชิญครับตรงนี้ ป๊าบ แล้วไปข้อความ เอส เอ็ม เอส ครับ ป๊าบ นะครับ แล้วไปติ๊กช่องว่างครับคนไหนก็ได้ครับสักช่องหนึ่งครับ นี่ แล้วผมก็กดเชิญครับผมกดเชิญ เห็นไหมมันก็จะมี pop-up ขึ้นมาครับว่าจะให้ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าจะส่ง Messenger ของ Facebook เราไปส่งที่ เอส เอ็ม เอส ของมือถือครับ กด ครับ เห็นไหม มันก็จะปรากฏ ข้อความขึ้นมาครับนี่เอาเฉพาะไฮไลท์ที่ผมไฮไลท์อย่างเดียวนะครับตัดครับตัด ตัดออกมาเลยไอตัวข้อความคำพูดนี้ไม่ต้องเอาครับแล้วเราก็กดยกเลิกครับผมอย่าส่งครับเสียตังค์ อย่าส่ง เราต้องการเอาแค่ลิงก์อย่างเดียวครับ แล้วเราก็กลับมาที่หน้าหลักของเราครับหน้าหลักของเรา นี่ ไปฝากไว้ที่ Keep Memo ครับ Keep Memo กด Search ครับ กด Search Keep K W E P นี่มาเรียบร้อยแล้วมาให้เราแล้ว แล้วกดเข้าไป แล้วก็วางลิงก์ซะแล้วเขียนกำกับครับว่าลิงก์ตัวนี้คือลิงก์ Line Profile ครับ ลิงก์ Line Profile พอหลังหลักหลักหลังจากที่เราได้แล้วนะครับหลังจากที่เราได้แล้วครับ Line Profile ผมก็ทำการ คัดลอกครับมานะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ เอาใส่ตรงนี้ เอาใส่ตรงนี้ครับแล้วก็เห็นไหมเขาบอกว่าเอาแค่ ยู ไอ ดี เห็นไหม ยู ไอ ดี ครับ คุณเอาตัวคำว่า line dot me slash ti slash t slash นี่ลบออกครับลบออก ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า ยู ไอ ดี ของคุณครับ ยู ไอ ดี ของคุณ เอาเฉพาะตัวเนี่ยครับตัวอักษรเนี่ยครับบางคนมีตัวเลขนะครับเอาแค่ตัวนี้ยังพอ ครับนี่คือ ยู ไอ ดี ของคุณ นะ อีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าคุณตั้ง ค่า ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณไปที่นี่ครับฟันเฟืองครับ ฟันเฟือง ครับ ไปคำว่าโปรไฟล์ครับนะ แล้วคุณเห็นไหมครับ Line ไอ ดี ครับ Line ไอ ดี ตรงนี้ครับถ้าคุณตั้งเรียบร้อยครับ คุณสามารถตั้งเป็นชื่อเฉพาะของคุณได้ครับเอา Line ไอ ดี ตรงนี้ครับมาใส่ครับผม มาใส่ ถ้าคุณตั้งเรียบร้อยนะ ผมให้ดูย้อนอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ไปหน้าหลักนะครับแล้วไปฟันเฟืองครับไปฟันเฟือง ครับ ไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วไปตรงนี้ครับ ไลน์ ไอ ดี ครับ หลังจากนั้นอย่าลืมติ๊กตรงถูกตรงนี้ด้วยนะครับว่าให้คนสามารถ search เข้าไป ไลน์ ไอ ดี ของคุณได้ถ้าใครไม่ติ๊กนะครับ คุณมี ไลน์ ไอ ดี ส่งให้เขาเขาก็ไม่สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนคุณได้นะเพราะคุณไม่ติ๊กตัวเขียวนี้อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ครับ คุณก็เอาไอ้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี เนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันครับ นะส่วนใครที่เป็น ไลน์ แอดนะครับง่ายมากเลยใครที่เป็น ไลน์ โอ เอ ครับสมัยก่อนเรียก ไลน์ แอด ไลน์ โอ เอ นะ นี่ให้คุณไปที่ ไลน์ โอ เอ ของคุณนี่ครับ ไลน์ โอ เอ นะครับ คุณจะเอาเพจไหนนะครับเอา ไลน์ โอ เอ ของเจ้าไหนครับคุณอยากเอา ไลน์ โอ เอ ของเจ้านี้นะครับนี่กดอ้าม นี่ครับ ชื่อของคุณอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่ซื้อชื่อพรีเมียมครับมันก็จะเป็น แอดนะครับตัวแอดแล้วก็เป็นตัวเลขสลับกับตัวอักษรอยู่ตรงนี้ครับแต่เมื่อไหร่คุณซื้อ ชื่อพรีเมียมแล้วครับคุณสามารถตั้งชื่อเฉพาะของคุณได้เลย คุณก็เอาชื่อตรงนี้ครับตรงส่วนตรงนี้ครับมาใส่ได้เลยใส่ตรงนี้ครับ ใส่ให้ ตรงนี้ก็แอด เฟซบุ๊กนี่ครับก็เขียนนี้ได้เลย ก็เป็นอันจบครับ นะ นี่คือการวิธีการเอาไลน์นะเอาลิงก์ไลน์ นะในตัวอย่างก็จะบอกด้วยไม่ต้องพิมพ์ http slash line me ti p ครับไม่ต้องใส่ ใส่เฉพาะ ไอ ดี ล้วนๆเลยนะ อย่างพี่ทิพย์ก็เขียนทิพย์ขีดไทยเมดนะครับนี่ของแก ต่อไปครับวิธีการเอาลิงก์ Facebook นะครับลิงก์ Facebook ไม่ว่าจะเป็นเอาลิงก์ลิงก์ Facebook Profile หรือแฟนเพจครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูวิธีการเอาลิงก์ Facebook จากมือถือก่อน นะจากมือถือก่อน เมื่อกี้มีลูกค้าส่งมาที่อย่างที่บอกว่าถ้าไทยใครทำเป็นระบบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมีลูกค้าทักมาอย่างนี้ครับ เขาเข้าจากเว็บไซต์แล้วก็มาส่งมาที่ไลน์ โอเองเราครับ เมื่อกี้มีลูกค้าส่งมายังไม่ตอบเขาเลย <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับถ้าไม่ตอบภายในห้าสิบนาทีครับเดี๋ยวลูกค้าหายนะครับเออ เมื่อกี้ลูกค้าส่งข้อความมาครับยังไม่ตอบเขาเลย นะ ไม่เป็นไรครับเราเรียนกันต่อก่อน อ่าวิธีการเอาลิงก์ Facebook ครับไปที่ Facebook ครับ นี่ Facebook ของตัวเองนะ หลังจากนั้นครับให้ไปที่สามขีดตรงนี้ครับสามขีดอันนี้จากมือถือครับไปที่สามขีดครับ ไปเอา Facebook โปรไฟล์ส่วนตัวตัวเองนะไปที่หน้าชื่อตัวเองครับเออ หลังจากนั้นครับไปสามจุดไข่ปลาตรงนี้ครับสามจุดไข่ปลาตรงนี้ อ่า คุณจะเห็นเลยครับมันเขียนว่าลิงก์โปรไฟล์ของคุณ ลิงก์โปรไฟล์ของคุณตรงนี้ครับคุณคัดลอกได้เลย คัดลอกครับ แล้วคุณเหมือนเดิมครับขี้เกียจมาเอาบ่อยๆครับไปที่ Keep Memo ครับไปที่ Memo แล้วฝากไปเลย ไปที่ Memo แล้วฝากไปเลย อ่า นี่ครับ แล้วก็เขียนไว้เลยว่า ลิงก์โปรไฟล์ส่วนตัว นี่ครับเห็นไหม เราก็เขียนไปเลยจะไม่ต้องเข้ามาเอาบ่อยๆครับ หลังจากนั้นครับพอเราได้ ลิงก์โปรไฟล์แล้วนะครับเราได้ลิงก์โปรไฟล์แล้ว เรา copy ครับ copy มาคัดลอกข้อความครับแล้วก็มาวางไว้ที่เดิมครับ หลังจากนั้นเห็นไหมครับเขาบอกว่าเอาแค่ U page พอตัวอื่นไม่ต้องเอานะครับ U page ก็คือนี่ครับ ไอตัวตั้งแต่ facebook dot com slash นี่ลบมันออกเลยครับ นี่เขาเรียก ยู ไอ ดี page ครับตรงนี้ ถ้าใครไม่ตั้งชื่อเฉพาะนะมันจะเป็นตัวเลขอย่างเมื่อกี้ของพี่ทิพย์แบบเป็นตัวเลขแกไม่ตั้งชื่อเฉพาะนะครับ ใส่เป็นตัวเลขอย่างเดียวเลยไอตัว slash ด้านหลังถ้ามันมีครับก็ลบออกเช่นเดียวกันนะไม่ต้องไปใส่ครับ อ่าให้เป็น ยู ไอ ดี ล้วนๆเลยนี่ครับ คือลิงก์โปรไฟล์ส่วนตัว อ่าผมจะให้